สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ คลิปดีๆ คลิปเด็ดๆนะครับ วันนี้จะมาแนะให้ความรู้และการทำโปรแกรมพวกรถระบบ Immobilizer นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้รับแจ้งมาจากลูกค้าว่ามีกุญแจทั้งสองดอกนะครับ ตัวนี้เป็น W บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อี สี่หก นะครับ มีกุญแจทั้งสองดอกแต่ไม่สามารถใช้การรีโมทได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นถ่านอาร์คนะครับ พอหมดอายุการใช้งาน ห้าถึงเจ็ด ปีก็จะไม่สามารถกดรีโมทได้นะครับ ลูกค้า อยากได้กุญแจที่มันกดรีโมทได้ ช่างกุญแจเอชินก็เลยมาโปรแกรมพร้อมทำกุญแจดอกให้ใหม่ สวยๆเลยนะครับ ดอกใหม่เนี่ยนะครับ เป็นทรงพับสไตล์โมเดิร์นรุ่นใหม่เป็น จี สามสิบ เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยเราจะมาทำการ test ระบบ central lock ก่อนนะครับนะครับตัวนี้ล็อกอยู่นะครับ เราจะปลดล็อกนะครับ เนี่ยนะครับปลดล็อก อ่า unlock นะครับ เรียบร้อยอ่านะ ตามเข้ามาระบบสตาร์ทนะครับ เรา unlock ให้ดูเรียบร้อยเราก็จะมา test ระบบสตาร์ทดู ตัวนี้เป็นรถที่มีระบบ Security แล้วนะครับ มันจะต้องมีการลงโปรแกรม ตอนนี้เราลงโปรแกรมแล้วเราก็จะมา test สตาร์ทดู เสียบเข้าไปเหยียบเบรกดูเกียร์ตำแหน่ง P บิด on อ่ะบิดผิดที่ ปิดเรียบร้อย เสียงดังคำรามเลยทีเดียวนะครับ เป็นอันว่าโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยทั้งระบบ Immobilizer และระบบ Central Lock นะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดมีกุญแจเหลืออยู่ดอกเดียวแนะนำให้ทำเพิ่มนะครับ ท่านจะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับ ถ้าหายหมดท่านจะโดน สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะสำหรับรถยุคใหม่นะครับ อ่าของเราช่างกุญแจเอชินสามารถบริการทั้งในและนอกสถานที่ได้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นี้เลยนะครับ ให้ดูสติกเกอร์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง เรามีรถ mobile วิ่งเคลื่อนที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ